เจอกันก็ทักกันสักหน่อย
เจอกันชนแก้วกันสักหน่อย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
จะบอกว่า ออกมารอบแรกลืมบอกว่าลืมมาทำอะไรรู้ไหมกลับไปหลังเวที
ยังไงครับ
ลืมแนะนำตัวค่ะ
คนรู้จักกันหมดแล้วพี่
สวัสดีค่ะโบสาวิตรีจาก AF5 นะคะ ตายละข้างหลังลืมเลยแล้วคนอื่นแนะนำตัวคิดในใจตายแล้วฉันลืมแนะนำตัวเขาจะรู้ไหมเนี่ยว่าฉันเป็นใคร
เหมือนแบบ เขาเรียกอะไรเหมือนชั่วโมงทำกินถูกขโมยใช่ไหม
ไม่ได้ก็เลยบอกว่าเนี่ยจบเพลงคู่ปุ๊บจะต้องแนะนำตัวปั๊บเลย
ไม่ได้ จะต้องขอแนะนำอีกทีหนึ่ง
ใช่แต่ที่แน่วันนี้มีอีกหนึ่งคู่ที่รออยู่
ครับ ใช่
อีกคู่ที่รอถอดเสื้อ
อะไรนะครับ
อีกหนึ่งคู่ที่รอถอดเสื้ออยู่
อ๋อ
ไม่ใช่แกต้องแก้ให้ฉันสิ เขามาร้องเพลง
ไม่เดี๋ยวเขาร้องเพลงเขาอาจจะถอดเสื้อด้วยก็ได้ไง
เฮ้ย
ไม่
เพลงสุดท้ายดีกว่า
เขาช่วยกันถอดด้วย
อันนั้นติดเลทนะคะ ไม่ดี
ช่วย กันถอดเนื้อว่าท่อนต่อไปใครจะร้องแหม
ไม่ พี่เชื่อ
พวกนี้นี่ไม่ได้เลยนะ
ต้นคือพี่ว่าบนรถไฟฟ้าพอได้ยินถอดอะไรวิ่งไปหา กล้องส่องทางไกลมาดูแล้วตอนเนี้ยว่าเขาถอดอะไรกันมาข้างล่าง
อ๋อไม่เขาถอดกันก่อนแล้วถอดนานแล้ว
โอเคงั้นเราไปพบกับเขาร้องเพลงกันดีกว่านะคะ
อ่ะโอเคป่ะ
อีกรอบหนึ่งมา รักจริงหวังจริงกันเลยทุกสา มั่นใจเลยว่าเอาอยู่ วิ่งชนแข่งดาวกันไปให้รู้ก็สุดคำว่ารักและอาอยากโห ก็นั้นเข้าไปที่ไรไม่สน ต้องมีขนมไว้เก็บต้องมีเพื่อนฝูงที่เป็นเซเลบเก็บแต่เงินขนมที่เธอถูกใจ ว่าไง และแล้วความรักก็เป็นมัน เธอดันเชื่อจริงให้ปวดร้าวกี่คนนะครับไม่ใช่รองเท้า เอาแล้วทิ้งเลยว่าเจ็บจริง โด ภาษีไม่มีลดหย่อนแล้วเธอจะเก็ตหรือเปล่าเข้าใจกันบ้างหรือเปล่าว่าคนคนหนึ่งแทบตายก็เจ็บจริง เหมือนมีมือถือแต่โทรไม่ได้แล้วเธอจะเก็ตหรือเปล่าเข้าใจกันบ้างหรือเปล่าว่าเธอทิ้งกัน ฉันน่ะสาหัส 3G เขาทำเพื่อใครไม่รู้ไม่รู้ รู้เพียง6 6 3 2 มือหน่อยมือหน่อยฉันทำเพื่อเธอไปจนหมดกอง ว่าให้เธอจนหมดใจ และแล้วความรักก็เป็นมันเธอนั้นก็ทิ้งให้ปวดร้าวมีคนนะครับไม่ใช่กระเป๋า เอาแล้วทิ้งเลยเจ็บจริง เหมือนโดนภาษีไม่มีลดหย่อนแล้วเธอจะเก็ตหรือเปล่าเข้าใจกันบ้างหรือเปล่าว่าคนคนหนึ่งแทบตายเจ็บจริงเหมือนมีมือถือแต่โทรไม่ได้แล้วเธอจะเก็ตหรือเปล่าเข้าใจกันบ้างหรือเปล่าว่าการที่เธอทิ้งกัน ฉันน่ะสาหัส One two three เจ็บเจ็บเจ็บ อย่าดอกอย่าดอกฝั่งนั้น พร้อมกันเจ็บจริง เหมือนโดนภาษีไม่มีลดหย่อนแล้วเธอจะเก็ตหรือเปล่าเข้าใจกันบ้างหรือเปล่าว่าคนคนหนึ่งแทบตาย เจ็บจริง เหมือนมีมือถือแต่โทรไม่ได้แล้วเธอจะเก็ตหรือเปล่าเข้าใจกันบ้างหรือเปล่าว่าการที่เธอทิ้งกัน ฉันน่ะสาหัส สนุกไหมครับ
ไม่ฉันฟิน
ชอบดิ ถ้าชอบก็เร็วๆนี้ก็ติดตามกันให้ดีๆนะครับ เอาละ
ครับ
โอ้ยโอ้ย
สองคน เวทีดูหลงเหลง
ขอเชิญอีกสองคนขึ้นมาด้วยครับผม
พี่โบครับ
ค่ะ
พี่โบครับ
เอ้ยเมื่อกี้เราเตรียมกันหลังเวทีว่าจะเรียกว่าอะไรพี่โบเหรอคชา
เรียก
น้องโบ
เออ อะไรอย่างงี้สิ
เดี๋ยวเชิญน้องโบตรงกลางเลยนะครับ
โอเคค่ะพี่ชา
เดี๋ยวนะ และอีกคนนึงอ่ะ
เอา
ต้นมา
ต้นเร็วเร็ว
เรียกสองมาตรฐานมาก
เฮ้ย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  เดี๋ยวงานเข้าอ่ะเฮ้ย
ไม่เป็นไรเมื่อกี้จับตรงไหนนะครับเมื่อกี้จับตรงไหนนะฮะ
เฮ้ยอย่า
โอ้ยฮะ
เดี๋ยวนะข้องใจอย่างหนึ่งไอ้ท่าเมื่อกี้ นั่นคือปัดรังควานอะไรกันหรอ
ไม่เมื่อกี้ฝนมันติดหัวเลย
อ๋อผมมันติดหัว
ผมติดหัว
แถวบ้านเรียกว่ามันใน
โอ้นี่ผมก็สวยนะครับเนี่ยมันวาวๆมาก
ยังไม่เลิกแซวตั้งแต่ทวิตเตอร์แล้ว
อะไรนะอะไรนะ
โดริโทส
อะไรนะ
ดูโทษว่า
ฟังไม่รู้เรื่อง
ไม่
บางเรื่องก็ไม่ต้องรู้หรอกนะลูกนะ
ครับ
อยู่แค่ในทวิตเตอร์นี่แหละ
ครับ
ก็สนุกดีนะครับวันนี้พวกเราก็รู้สึกสนุกมากๆแล้วก็ต้องขอบคุณพารากอนด้วย
ใช่
ใช่ครับ
ที่เชิญพวกเรามาร้องเพลงนะครับ
เป็นโอกาสที่ดีมาก
เป็นปีที่2 แล้วใช่ที่เราได้มา
สำหรับพวกเรา
ใช่ครับ
แล้ววันนี้ ไหนๆก็ขึ้นมาบนเวทีทั้ง4คนแล้ว
ครับเรา
ฮะ
เราจะไม่ร้องเรา
จะทำอะไรครับแก้ผ้าทั้ง4 คนเลย
เราก็จะถอดเสื้อ
นั่นไง
ว่าคุณว่าไงนะ แม่
อะไรนะ
คุณว่ายังไงนะ
พูดอะไรไปเหรอครับไม่รู้ตัวเลยอะครับ
อากาศเมืองไทยมันร้อน
ใช่ครับ
ไม่
เราควรจะใส่เสื้อผ้าให้น้อยชิ้น
คุณ
คือแต่
เดี๋ยว คุณสัญญาอะไรกับแฟนคลับไว้
เดี๋ยวนะ
เออใช่ใช่ใช่
ก็คุณสัญญากัน2คนแล้วจะรู้ได้ไงอะ
เอาสิ
โอ๊ย
เดี๋ยว
โอ๊ย
ถามก่อนพี่ต้น
ครับ
สัญญาอะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกันว่า
ต้นมาเอาเงินจากกู1,000เลยมา ได้ใจจริงๆ
อะไรนะฮะ
ร้องเพลงไหม
เดี๋ยวอะไรนะถอดเลยเหรอครับ รอคอนเสิร์ตนะ
โอ้ขายของว่ะ
ขายของขายของขายของ
โอเค4คนขึ้นมาเวทีพร้อมกันเราจะไม่ร้องเพลงด้วย
ค่ะ
โอ๊ยคชา
กันหน่อยหรือ
เราก็ควรนะเพลงสุดท้ายแล้วอยากจะบอกว่าทุกคนก็ช่วยเราร้องกันดังๆด้วยนะคะ
คชามันร้อนตัว คชามันร้อนตัว
เพลงชาติ AF นะเพลงอะไรรู้ไหม
ใช่ พวกเรา
โอ้
นั่นไง
คิดถึงคุณดังมากๆ
ซื้อหวยทำไมไม่ถูก
ซื้อหวยถูกแล้วเออนั่นน่ะสิ
ร้อนตัวแอดเลิฟเนี่ยแหละ
อะไรนะ ไม่มีตังค์แต่มีตังค์ไปติ่งเกาหลี
เฮ้ย
ล้อเล่นนะล้อเล่น
อันนี้ส่วนตัวมากเลยอ่ะ
ไม่ได้พูด
ล้อเล่นล้อเล่นพี่เข้าใจน้องพี่เข้าใจแต่ก่อนที่พี่ไม่มีเงินพี่ก็เก็บตังค์เหมือนกัน
ครับผมก็
นั่นแหละ
ก่อนจะเข้าเพลงนะคะเราก็ขออวยพรสงกรานต์กันนิดนึงก็แล้ว
ครับ
เหมือนโดน
กัน
โอเคเริ่มจากใครดีครับ
ด่า
เริ่มจากพี่โบแล้วกันพี่โบเด็กสุด
เด็กสุดก็ต้องไปก่อนใช่ไหมคะ
เด็กสุด
ก็สงกรานต์นี้นะคะขอให้ทุกคนมีความสุขมา ดื่มได้อะไรได้แต่ว่าจะบอกว่าต้องระวังแบบคือไม่ขับรถนะคะแล้วก็ระวังคนรอบข้างด้วยก็ขอให้มีความสุขมากๆสาดน้ำปะแป้งกันแล้วก็อย่าไปแตะเนื้อต้องตัวคนอื่นที่เขาไม่อยากจะให้แตะกันเนอะ
แต่ให้คนอื่นแตะเนื้อต้องตัวเราได้ใช่ไหมครับ
ถ้าเราอยาก
โอเค
ก็เชิญ
ไม่งงว่าพี่โบพูดแล้วทำไมต้องเขินแบบเขินแบบ
อะไรนะ
ไม่คือเป็นคนพูดไม่เก่ง
ดูดิไปหมด
เป็นคนพูดไม่เก่งเป็นคนพูดจาไม่ค่อยจะรู้เรื่องเลยนะปกติอ่ะอันนี้คือต้องตั้งสติมากๆแล้วก็ค่อยๆพูด
ถ้าพี่โบไม่รู้เรื่องผมจะเหลือเหรอครับ สามคนนี่ ผมเนี่ยแย่สุด
ไหนพิสูจน์สิไหนอวยพรสิ
ฆ่าตัวเองทำไม
อวยพรสิเอา
ครับผมก็สวัสดีวันลอยกระทงนะฮะ
ไม่
นั่นไงเห็นไหมโอ๊ยอย่าทักสิ
ต้องช็อตด้วยป่ะ
แม่
ทุกปีนะมุก
กำลังนะ
วันสงกรานต์
ใจเย็นๆอ๋อวันสงกรานต์นะครับก็เป็น
ค่ะ
วันปีใหม่ไทยนะครับก็อย่าลืมไปรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่กันด้วยนะครับผมจะได้จิตใจเย็นขึ้นนะครับเพราะว่าเมืองไทยมันร้อนมากนะครับแล้วก็สาดน้ำกันเบาๆนะครับปะแป้งก็ขออนุญาตนะครับก่อนปะนะครับอย่างเช่นนะครับยกตัวอย่างให้ดูนะฮะ
นาน
ครับผม
ยังไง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 
น้องโบครับ
พี่
พี่เต๋าคะพี่เต๋าลากมาที่ซีทู
เดี๋ยว
เฮ้ย
หมดเลยนะคะ
ไม่ อันนี้มันไม่ใช่แป้งนะมันคือน้ำนะมันจะเป็นรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่หรือเปล่า
นี่คุณกำลังจะสื่อสารอะไรครับ
ใช่
จะสื่อสารแปลว่าขอปะแป้งนะครับต้องแบบนี้
โอ้โห
โอ้ยอยากจะนอนโดนเพลงขาเลยอ่ะ
โอ้ยอย่างนี้กว่าจะได้ปากกับแบบขันกระโทกแบบกระแทกหัวแล้วล่ะ
อะไรคือกระโทกกระโทกสันวะ
ฝรั่งมาฝรั่งมา เอา
สมองรวนเหมือนกันนะครับบางที
อวยพรครับอวยพร
อวยพร
แล้วก็วันสงกรานต์วันปีใหม่ไทยนะครับก็อยากจะขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับแล้วก็เล่นสงกรานต์กันอย่างสนุกสนานแล้วก็ปลอดภัยด้วยก็เวลาจะฉีดน้ำนี่ก็อย่าฉีดหน้าฉีดตาเนาะเพราะเดี๋ยวมันเข้าตามันก็แบบว่าเจ็บปวดได้เพราะเราก็ฉีดที่ร่างกายแล้วก็ส่วนอื่นๆตามที่ปรารถนากันนะครับ
เฮ้ยพี่ต้น พูดว่าร่างกายก็รู้เรื่องแล้ว
อะไรนะ
ร่างกายและส่วนอื่นๆคืออะไร
แขนแบบหลังอะไรอย่างนี้ไงนั่นแหละครับก็แล้วก็น้ำแข็งอะไรเงี้ยอย่าพยายามเล่นเพราะว่าก็เกิดอุบัติเหตุได้ไงก็ขอให้เที่ยวอย่างสนุกสนานแล้วก็ปลอดภัยด้วยครับ
อ๋อ อ๋อน้ำแข็งนี่ต้องจัน
จ้า
เอามา สิ
จ้า
เสียงเต๋าเป็นไรวะ
ถ้าเต่าจะไม่เตรียมกับพี่ก่อนนะ
นึกได้พอดี
นึกได้พอดีใช่โอเค
อ่ะถึงไหนแล้วนะ
อ่ะครบแล้วนะครับอ่ะยัง
สุดท้ายค่ะสุดท้าย ยังค่ะหนึ่งค่ะหนึ่ง
ผมกลับไม่ถูกแล้วเอาเป็นว่าสงกรานต์นี้นะครับให้ทุกคนเล่นน้ำมันอย่างมีสติและกันเดินทางกลับบ้านที่ต่างจังหวัดก็เดินทางปลอดภัยครับ
อืม เดินก่อนเต๋า
ผมจะบอกว่านี่เป็นวิธีเล่นน้ำแบบเบาๆแบบถูกต้องคือลดผ่านไหล่อะไรอย่างเงี้ยครับ
คาจาเอาคืน คาจาเอาคืน เอาคืน
ก่อนที่เราจะเปียกกันไปมากกว่านี้
คาจาเอาคืน
คิดถึงดังๆครับ
ต้น
ต้นถ้าฉีดพี่พี่ซีทรูเลยนะไม่เอานะไม่เอานะ
โอ้โห
ช่วยกันมองด้วยนะคะ ขอดูมือหน่อย สวยงามมาก
ห่วงจริงๆนะ
โอ้ยตำแหน่งเป๊ะตำแหน่งเป๊ะเฮ้ย
ฉันขอให้เธอดูแลตัวเองให้ดีนะ
ตำแหน่งเป๊ะตำแหน่งเป๊ะ
ถึงว่าเราจะไกลกันไปห่างกันเท่าไหร่แต่ใจฉันเองก็จะคอย ตามเธอไป อย่าอดนอนนะ เมื่อเช้าเธอควรจะเตรียมอะไรมากิน ไว้ แล้วระวังดีๆเวลาเธอไปได้ไกล ขับรถเธอเงียบก็จอดไว้นอนเอาแรงนะเธอ ฉันเองอยู่ตรงนี้ตั้งใจทุกวัน เข้านอนเร็วๆทุกคืน จะได้พบเธอได้ฟัง สิ่งที่ฉันไม่เคยมี ใจมันก็คอยจะถามเธอ อยู่ทุกทีคิดถึงฉันไหมคนดี คิดถึงแค่ไหนขอมา ฉันดังๆแล้วรู้ไหม ฟังจะทำให้เธอฝันดี คิดถึงฉันไหมนะเธอ ตลอดเวลาหรือเปล่า พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆคิดถึงกัน ฉันเองอยู่ตรงนี้ตั้งใจทุกวัน เข้านอนเร็วๆทุกคืน จะได้พบเธอได้ฟัง สิ่งที่ฉันไม่เคยมี ใจมันก็คอยจะถามเธอ ทุกทีคิดถึงฉันไหมคนดี คิดถึงแค่ไหนขอมา บอกฉันดังๆแล้วรู้ไหม ดูมือหน่อยครับดูมือหน่อยครับเอาเร็วเอาเร็วสุดท้ายแล้วเร็วช่วยร้องคิดถึงฉันไหมคนดี คิดถึงแค่ไหนก็มา
ขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครั
ขอบคุณมากครั
บ
บ
ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับศิลปินจาก Academy Fantasia
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
สุดยอดมากๆเลยนะครับเมื่อกี้สนุกไหมครับ ศิลปินสนุกไหมฮะ
สนุกมากครับมากครับ
สนุกมากค่ะ
ขอเสียงกรี๊ดให้กับพี่เต๋าหน่อยครับ เอ้าคชาล่ะ โบครับ และสุดท้ายต้นครับผม ก่อนอื่นเลยต้องขอถามครับว่าศิลปินทั้ง 4 คนครับรู้สึกยังไงบ้างที่มาเป็นส่วนหนึ่งในการแจกจ่ายความสุขนะครับให้กับทุกๆคนครับบนเวทีแห่งนี้สยามพารากอน Summer Beach Festival นั่นเอง
ก็ ผมใช่ไหม
คชาก่อนเลยฮะ
ครับ
คุณก็ได้ครับ
อ๋อครับผมครับ ผมคิดว่านะครับช่วงสงกรานต์แบบนี้นะครับ
โอ้ย
ทำไมล่ะเสียงเราหล่อไปเหรอโอเค
เสียงรอไป
ผมคิดนะครับว่าช่วงสงกรานต์แบบนี้มันเป็นช่วงแห่งความสุขใช่ไหมครับ
ครับ
เอ้ย
ไหนใครต้องการความสุขบ้างครับ
ไม่ได้ยินอ่ะ
ไหวไหมคนเยอะขนาดนี้แจกไหวไหมคชา สบาย
ชอบเสียงจังเลยอ่ะ
อ่ะแล้วสาวสวยบ้างเหรอครับคุณโบครับ
ค่ะโบดีใจมากเลยค่ะ แล้วก็เป็นปีแรกที่ได้มาสยามพารากอนช่วงสงกรานต์นี้นะคะ แต่ว่าทุกๆ ครั้งที่ได้กลับมา entertain คนดูที่พาร์คพารากอนแห่งนี้ก็รู้สึกว่าชื่นใจแล้วก็รู้สึกมีกำลังใจมากๆเลยค่ะ ต้องขอขอบคุณทุกๆคนวันนี้ แล้วก็ขอขอบคุณสยามพารากอนด้วยนะคะ
เย้ขอบคุณคุณโบด้วยนะครับอ่ะพี่ต้นเหรอครับ
ครับก็ปีนี้ก็เป็นปีที่2แล้วนะครับที่ได้มาร่วมงานกับพารากอนในงานสงกรานต์นะครับก็รู้สึกดีใจที่คือเวลาเราจะมอบความสุขอะไรให้กับใครเนี่ยคือบางทีเราอาจจะไม่ได้มีของหรือมีอะไรแต่ว่าเราเป็นนักร้องเราก็มอบความสุขได้ด้วยเสียงเพลงแล้วก็การร้องเพลงของเราก็วันนี้ก็รู้สึกดีใจที่ได้มาร้องเพลงให้ทุกคนฟังครับ
ขอบคุณมากๆนะครับอ่ะสุดท้ายครับคุณเต๋าครับ
ครับผมโอ้โหคนพูดไม่ค่อยรู้เรื่องคนสุดท้ายนะฮะ ก็เป็นครั้งแรกของเต๋าที่มาที่ลานพาพารากอนในช่วงสงกรานต์นี้ครับเพราะปีแล้วไม่ได้มาปีนี้ก็รู้สึกดีใจและก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะครับที่ได้มาพบปะกับแฟนๆแล้วก็มาร้องเพลงนะฮะให้แฟนๆได้ฟังแล้วก็ที่สำคัญนะครับ
ครับ ครับ
ถ้ามีน้ำเนี่ยผมอยากจะสาดน้ำแฟนๆจังเลยนะฮะให้
เฮ้ย
หายร้อนกันนิดนึง
ใครบอกไม่มีครับ
มีเหรอครับ
ผมขอกระบอกน้ำสัก4กระบอกครับกระบอกใหญ่ๆเลยฮะ
สวยแล้ว
มีครับ
เดี๋ยวนะถ้าโดนโทรศัพท์โดนกล้อง
AF ขอแบบนี้เนี่ย
เป็นคนชอบเล่นน้ำนะครับบอกเลยพูดเลย
ใครเนี่ย
ไหนโซนไหนอยากโดนน้ำหนักๆอยากเปียก
อ่ะป้ายไฟเก็บก่อน ป้ายไฟเก็บป้ายไฟเก็บ
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังข้างหน้านี่แลดูอันตราย
เดี๋ยวเราเดินไปฉีดดีไหมหรือไงดี
ได้เลยครับ
ลงไปข้างหลังดีกว่า
ลงได้เลย
ไปปะไปปะ
เดี๋ยวแจกน้ำให้ทุกคนเลยนะอ่ะเดี๋ยวผมถือไมค์ไว้ให้ฮะโอเคครับ
ไม่จริงฉันอยากถ่ายคลิปอะ
เรามีหลายกระบอก ไหนๆลงไปฉีดน้ำแล้วนะครับเรามี
คาชาโอกาสนี้แหละแกฉีดเตาก่อนเลย
กระบอกฉีดน้ำครับ ให้กับแฟนคลับ AF ด้วยเดี๋ยวแจกกระบอกฉีดน้ำด้วยนะฮะ โอ้โหอยากเปียกกันทั้งนั้นเลยคุณโบลงไหมครับมาเลย เต็มที่เลยนะฮะเต็มที่